สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ คาวาอิรีวิวเกมมิ่ง
แนะนำตัวแนะนำตัว
ครับผม
Absolute
แอป Absolute Park เฮ้ยไม่มีสาวรุ่นสาว
ผมบุญทองผู้ช่วยครับ
เต้ละเต้ละ
ผมนะเทพเจ้าเต้เต้ฮะผู้บริหารสูงสุดนะ
พูดเลยเหรอ
ผมทาโร่นะครับจาก Rabbit Review Game ครับ
เข้ามาเป็น featuring ด้วยถือดีวะถือ
ครับพี่ครับ
ครับจากที่คลิป อ่าไม่ใช่คลิปดิ ตอนแรกว่าจะทดสอบรีวิวไงเราเราปรับเป็น Sniper Elite เป็นระดับ
Custom
ระดับ hardcore เลยอะ
นี่ฮาวครับ
เราไปไม่ไหวจริงๆครับผมก็เลยอยากจะ อ่าเล่นในระดับหัดเล่นไปเลยดีกว่า
เป็นการกระทำที่เกินตัว มากครับที่
Hitler's war machine, once unstoppable,
เด็กคนธรรมดาเพิ่งเล่นครั้งแรก ไปไปเล่นแบบ custom นะครับ
was now on the retreat. The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a
แล้วก็ เลยเอาสนใจตัว C เหมือนกันคือคลับคาเด็ตครับ
เฮ้ยเอา หน้าเกมนี้เป็นเป็นเกมที่
vice-like grip.
ผมก็ ไม่ค่อยถนัดนะครับเกมเกี่ยว
Germany's last hope lay in their wonder weapons.
เอฟ พี เอส เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อย
The V two rocket, a huge leap forward in the history of military technology.
เล่นไม่ ถนัด ส่วนมากแล้วผมเล่นแต่ที ที เอ็กซ์ ครับไม่ใช่นะมันมอไซค์
It was a weapon system to herald a new form of warfare.
ตึง โป๊ะ
Faster than the speed of sound, it struck without warning.
โอ้ย
The Nazis launched over three thousand rockets in a desperate attempt to reverse history.
ครับตอนนี้ ก็มันจะเป็น ไตเติ้ล ครับเป็น เรื่องราวของ อ่า สงครามสงครามนาซีเวียดนามอะไรนะ
It's a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris,
บ้านผมเรียกสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
and London.
ก็ อ่าเป็นอยู่ในช่วงของ
After the D-Day landings,
อ่ารัสเซีย
their launch sites were overrun and
วันดี เดย์นะครับ
ครับดีเดย์ครับ
pushed back out of range of England.
ไม่รู้มันจะมา
But
ต้องก็
จากไหน
already,
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ skill ภาษาอังกฤษพวกผมต่ำมากต่ำ
the Allies were looking to the future, to the next war.
ถึง ต่ำที่สุด
The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast. Many of the architects of the V two program had already been acquired, but not all.
เรื่องราวนี้เป็นบักหำถือปืน sniper ไปยิงกับ
Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away.
หัวหน้าใหญ่ ขององค์กร ต่างๆที่นาซีนะ ครับ เป็นการหนึ่งต่อหนึ่งต่อกองทัพ
Those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands.
ครับหา จริงๆครับ
My job was to make sure that didn't happen.
ภารกิจของฉันคือ กูอ่านไม่ทัน
สอยไข่ประชาชน
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
ภารกิจแรกทำอะไร
โพลกวยครับ
Five of the V two program's top men.
ไม่ใช่ปารากวัยนะครับ ภารกิจแรกก็ เอ่อ จะเป็นการฝึกเล่นก่อนครับก็กดตัว B จะเป็นการเปิด กล้องส่องทางไกลระยะไกล ดูซูม การกดซูมก็จะเป็นการเลื่อนเมาส์ขึ้นลง อะไรอย่างนี้ครับ ก็ ถ้าจะเกิดถ้าเกิดจะกดยกเลิกก็กด B กดปุ่ม เดิมครับ ก็ต่อไปจะเป็นการ ควบคุม ก็จะเป็นแบบทั่วไปเหมือนกับ เกม P เอฟ พี เอส ครับ
Special Force นะ
เฮ้ยเซนเซอร์เซนเซอร์ไม่ได้โฆษณาเกม นี่ครับกด Right Shift จะเป็นการ <laughs> เอาหน่าเรียนรอดอมาเขารู้กันอยู่ เนี่ยเราจะมาฝึก skill รอดอที่นี่ครับ นี่เป็นการ เข้าตีตั้งรับครับนี่ตั้งรับครับวางระเบิด ก็ เป็น เนี่ยเป็น ระเบิด ระเบิดเขาเรียกระเบิดอะไรกับดักที่ว่าเดินมาเหยียบไม่ใช่เหยียบดิเดินมาสะดุดสะดุดสายเว้ย ครับ
นี่ก็
นี่ครับ
ดักก็พอแล้วนะครับ
เนี่ยวางก็จะเป็นสายครับเดินมาสะดุดฟึบมันก็จะรถลื่นล้มหัวแตกครับแค่นั้นแหละ ครับกด C จะเป็นการก้ม เป็นการ
นั่งยอง
ยองๆครับ นั่งย่องๆครับ ครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งของการ Assassinate ครับ
พอดี
อย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนเนี่ย เอ๊ะ
เกมนี้เราต้องอินไปกับสนามรบจริงๆนะครับ
ครับ
เพื่อความสมจริง
ก็กด Z กับ X นี่จะเป็นการอ่า อ่าเลือกอ่าของที่จะใช้ นอกเหนือจากปืนพวกนี้ กด F ก็จะเป็นการ
เก่งปาหิน
ใช้ ขวาเป็นการคว้าเป็นการใช้ ใช้ของอ่าไอเทมนี่ใช่ครับ อ้าวไอสัตว์มองเห็นกู
นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
ขอโทษ ขอโทษด้วยครับ ไม่ควรเอายิ่งอย่างอย่างยิ่งนี่ขนาดติวเตอร์กูยังพลาดเลย นับภาษาอะไรเนี่ย Sniper Elite เป็นโคตรห่าวเลยเสย ขอโทษด้วยครับผมพูดคำหยาบไปครับขอโทษ เยอะเลย ครับก็ทำตาม ที่มันบอกขว้างไปโอ้ ถ้าขว้างหินโคตรแนวเลยสัตว์ ครับครับพวกมันก็จะ เสื้อหม่องครับเฮ้ยเหมือนจะเห็นกูนิดนึง ไม่เห็นละไม่เห็นละ โอเคครับ
หนีครับหนีครับหนี
ใจเย็นครับ นี่ครับจะเป็นการสอนขั้นสุดท้ายแล้วครับเอ้ยยังไม่ขั้นสุดท้ายดินี่เป็นการสอนการเคลื่อนที่แบบ กด C ครับกด C ค้างไว้จะเป็นการ
คลาน
คานครับหรือหมอบหมอบต่ำครับ
สมุดมอก
หลอนนะ หลอนนะ จากภาคสนามเนี่ยหมอบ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 ลุกลุกหมอบหมอบ นะครับ ก็ตอนนี้เราจะอยู่ที่
กลัวเชฟหมีครับ
ที่มีกากาครับ เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย เด็กและเยาวชนดูอยู่เฮ้ยใช้คำหยาบๆหน่อย
เออครับ เก็บฉาก ขอโทษครับขอโทษครับเนี่ยครับกด Q ก็จะเป็นการ cover ครับ cover ที่แปลว่า เออเต้นครับเต้น เป็นการเต้นครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการกดกดสามกดเลขสามก็จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธ เป็น pistol กดคลิกขวาจะเป็นการเล็ง กดคลิกซ้ายจะเป็นการยิง นี่ครับ เก่งว่าล่ะ เก่งว่าล่ะ นะครับ ก็ตอนนี้เรา มันก็จะให้เราเริ่มเริ่มดำเนินเรื่องเรื่องแล้วครับ จะให้เราวางระเบิด ระเบิดกับดักระเบิดที่แบบเหยียบมาแล้วก็จะบึ้ม แล้วเราก็ทำตามภารกิจเลยครับเนี่ย ก็จะมีจุด save point สีส้มๆเนี่ย เราก็วิ่งวิ่งตามไป
จุดนี้คือพระเจ้านะครับ อย่าละเว้นจากจุดนั้นเลยนะครับ
พระเจ้าเลยเหรอ
หากไร้จุดนี้ก็เท่ากับว่าคุณจบชีวิตแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดในเรื่องครับ ก็หัวหน้าผู้นำของอ่าอืม ไม่ใช่นาซีนะ หัวหน้าผู้นำมันฮิตเลอร์เว้ย นี่มันพลทหาร
เริ่มมันหนวดจิ๋ม
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
ครับ เขามีบาดแผล
Neither did his Russian contact.
บุตรบิลิตนะครับ
แล้วเขาก็ทำสัญญากับประเทศข้างเคียงครับ อ่า รัสเซียทำพันธมิตรอ่าทำสัญญากัน
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, ladies and gentlemen.
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ไม่ควรออกสื่อนะ
Just a question of choosing my moment.
นะครับเราก็จะ ทำการ จัดการปัญหาของประเทศชาติครับ
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
ไอ้พวก สวะ สังคม
โดย การส่องไข่นะ
I controlled my breathing to steady my aim.
ครับ
เรียกร้องเหรอครับ เรียกร้องเหรอ
And then...
กด E ครับจะเป็นการกั้นหายใจ เพื่อจะทำให้อัตราการเต้นหัวใจต่ำลง
ส่องไข่นี่
อุ้ย
ลงไปแล้ว
ก็จะเป็นภาพ slow motion อุ้ย
กระดูกขาแตกนะครับ
ล้มทั้งยืน ไม่เอาหรอกครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็มีช็อตอื่น แค่ท่านผู้นำไม่โดนยิงไข่นี่พวกนายจะอับรีเลยเหรอ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเล่นตามหมดในเรื่องแล้วครับ ฟังจากเพลงครับ ตอนนี้เพลงกำลังตื่นเต้นมากเลย
นี่นะหน้าม้ามาเหยียบกับระเบิดเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคน
ครับเป็น เอ ไอ หน้างูๆตัวหนึ่งครับ
สองหัวเลยครับหัว
พี่อ้าว ยิงว่าวครับ โอ้โห น่าจะไปฝึกยิงใหม่นะ อ้าวโหมอบเลย
ซูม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 
เอ้เล็กๆไม่
พอดีเลย
เล็กๆไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีหินมีอะไรก็ขวางเล่น
อย่าซูมเลย
โอเคครับ
เห็นหัวไหม
เห็นแล้วเฮ้ยแม่งหลบได้ไอ้สัตว์
นั่น
ขอโทษครับ
ไม่เชื่อทองที่ปรึกษาเลย
นี่เป็นไงล่ะ ยิงถึงแขนทะลุถึงลูกอัณฑะครับตามเนื้อเรื่องเลยครับ วิ่งไปตามจุด save point โอ้ย่อย่อย่อ เฮ้ยรถถังไอ้สัตว์ เออ cover cover อยู่ไหนเออหลบก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆครับ เราต้องดูจังหวะครับเนี่ยรถถังจะยิงเป็นจังหวะอย่างนี้เลย จังหวะสามชาติ นี่มันก็ สบายไปแล้วคาเด็ตแม่งโคตรสบายเออเล่นคาเด็ตเล่นในที่โหมด elite เมื่อกี้แม่งโคตรเหี้ย
ยิงรัวเออปืนแบบ
ไม่มีจำกัด ครับก็จะเป็นการ ฝึกวิชาที่เราเรียนมาครับคานออก นี่เราก็มันจะให้เรากดแท็บครับก็จะขึ้นภารกิจที่เราจะต้องทำ มันให้เราหนีออกจากบริเวณแถวนี้ครับ แล้วก็ ใช้วิชาที่เราร่ำเรียนมาร่ำเรียนมาครับ วางหินครับวางหินแก๊งปลาหิน ไปแล้ว ไปเยอะๆครับ
ปาไปที่รถนะครับ ทำการคาบองครับ
เอ้ยคาบองครับ ครับเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนกลมาเลยครับ อุ้ยอุ้ยเห็นกูแล้ว แย่ละแย่ละอยู่ไหนวะ
อ่ามึงยิงอย่าไปยิงดิ
เย็นครับใจเย็นๆครับ กูไม่ได้เก่งเกมแบบนี้แต่กูก็อยากแค่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยเล่นคาเด็ตนะโชคดี ครับ
สูงสูงเดินเป็น sniper
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ใครว่านอนตายไหม ถ้านอนตายโคตรสวยเลย จุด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 
ครับครับ
เดี๋ยวครับ โดโดโดโอ้ยโอ้ยกดผิดกูนึกว่าระเบิด
มีโจรนะครับมีทหารนะครับ
ปืนกูยังเยอะอยู่เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว cover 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 ดิวะ cover cover เอา
ยิงไงยิง
ไฟกันแบบนี้เหรอฮะจะไฟกันแบบนี้เหรอ ครับวิ่งโผล่ครับนี่เป็นการโผล่ครับโผล่ที่ถูกต้อง ครับครับอุ้ยมีคนเห็นเราด้วย
นี่นี่นี่
ใจเย็นใจเย็น cover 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 จุ๊บจุ๊บ นี่ครับ step ครับ นี่เปลี่ยนปืนหนึ่งครับเพื่อ
สูงนะครับ
เน้นดีๆครับใจเย็นๆ เอ้ยหัวครับ โอ้ยหมอกขึ้นไม่ใช่หมอกดิคุณ ครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้เขามาฉีดไล่ยุงบ่อยนะครับเขารณรงค์เรื่องการยุงลายนะครับ
ฉีดอะไรตอนสงครามครับ โอ้มองไม่เห็น ปังหัวใจ แต่ไม่ หัวใคร ใครรวย อย่าผวนดิ แวนนั่นแหละเดี๋ยวดูเซนเตอร์เลย เอ้ย แขวว่องเลย นะครับ ไปตามจุด checkpoint ครับจะได้จบภารกิจกันสักที เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ท่าเปลี่ยนปืน โอเคครับโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเห็นเราด้วย cover ครับ cover cover ดิวะ cover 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 โอเคครับ ปีด เป้งโอ้ยอยู่ไกลครับยิงไประยะร้อย
ร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งเมตรนะครับ
ไม่มีจริงทำไม่ได้นะเนี่ย
โอ้หรือเปล่า
วิ่งขนาดนี้ครับ
โหดแบบ เอ้ยยิงเข้าเป้าตาครับ
ตาบอด
เฮ้ยมีถังถังแก๊สด้วยโอ้ยได้หนึ่งตัวเอง
ไม่ปาหินไปทางนั้นเนาะ
มันจะสนใจด้วย
ขายิงเข้ายิงเข้า
ตัวฟัดโลดานะครับ
เอ้ย มันมีปืน snipe ด้วยเหรอวะ ไม่ใช่ปืน snipe แต่ลำแสงเป็นปืน snipe เอ้ย
เฮ้ยช็อต
สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าแต้ม การ kill แต่ละครั้งก็จะมีแต้มบอกด้วยครับถ้าเกิดยิงโดนจุดสำคัญ เช่นยิงโดนหัวก็จะขึ้น headshot ถ้ายิงโดนไข่แล้วครับก็คงจะไม่ไม่รู้เหมือนกันครับตอนยิงโดนไข่ผมก็หาย
เป็นภาพที่เท่อยู่ในเต็นท์นะ
หมดแล้วครับอ่าไปครับบุกครับปืน
Von Eisenberg was dead.
ไปเลย
I was committed now.
ไอเซน เบิร์กตายแล้วครับ
Both the Russians and Germans would know I was in play.
เราก็จะไปที่
Four to go.
ถล่ม ถล่ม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 ที่ไหนวะเนี่ยจบภารกิจแล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกัน part สอง
จุ๊บจุ๊บ